เหงา
เบิ่งตู้เด็ดจากเขากล้องนำ
เป็นหยังล่ะ
พากันเล่นคอนเทนต์เล่นคอนเทนต์
ขาย80 บาทเนี่ย
ปกติบ่ก็บ่เฮียนอยู่แล้ว ก็เลยเอาโทษคอนเทนต์กับปากเพิ่นให้
เอาตายแล้ว สั่งชัวร์แท้
ตู้เด็ด เพิ่นพากันมาหยังคะมื้อนั้น ซุมตู้เด็ดนี่ล่ะ มันมาเล่นกันจ้ะ
จ้ะ เอาแล้วยายนี่
งานอีหยังกับน้ำนม
หมักน้ำนม ใช้คำผล
รู้จักอยู่ มันของอันต้นอยู่เฮือนน่ะมันบ่ทันสุก
เราไปซื้อมาตลาดติบ่เราก็มาลงคลิป
โอ้
อ๋ออันนั้นเรา
เป็นหยัง โอ้ย
เท่าไหร่เนี่ย
มันเป็นเราตักเอานั่นต่างๆจับซ้อนจับบ่วงคืออาว่าหั่นล่ะ
อันใด อืม บ่ได้เพิ่นก็ซื้อมา เพิ่นให้เรากินอยู่หม้องเฮ็ดงานนั่นล่ะ
อืม
มื้ออื่นก็พากันเริ่มเฮ็ดงานมื้อนี้
เพิ่นมาเฮ็ดใหม่นะ
แม่นมื้อนี้อันมันอัน
เพิ่นซื้อใหม่บ่
อิหยังวะ แม่น มื้อนี้มันหยุดเวียกร้านก็เลยพากันหยุด
อืม อืม
มื้ออื่นก็เริ่มสตาร์ตงาน ก็บ่ได้ไปขายของคือเก่าแล้ว
ก็เห็นไฟโตคักเนาะจำบ่ได้แล้วไปถามหาลูกสาวเรา
อืม
ผู้ใดคืออุ้มเด็กน้อยนะ
<laughs>
ก็เลยถามว่าของผู้ใดเนี่ยซั่นดอก ก็ของมันนั่นแหล้วว่าซั่นแล้วว่าของอุ้มนะเอิ้นของเออของอุ้มนะ
อืม
เอ้าอุ้มมันเอาผัวแล้วหว่าซั่นดอก
ฮะ
ไปจนว่าอั่น
6 7
ลูกหลานมันเปี่ยวผัวมีลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย เงือดไหล
ไปเฮ็ดหยังซุมื้อขายของบ่เจ้า
บ่ได้ขายตอนนี้บ้านแล้วแล้วบุญนั่นฉลองศาลาจังสิว่าสิได้ไปมัดขาย
6 7 Lucky Block. Where este Patipong?
คือเก่า
6 7 Lucky Block.
ขายตลาดบ่บ่เอาไปส่งเพิ่นนั่นล่ะ ไปส่งเพิ่นพวง
ได้อะไรได้อะไร
ละ 10 บาท
เย้ 6 7
Festive 6 7.
เย้
เฮ็ดอันน้อยๆเฮ็ดอันก็บ่น้อยพอปานใดดอกก็สิประมาณส่ำนี้ล่ะเวลาเรากันจับแล้วนะแล้วเราก็เอาไปห้อยใส่ตอกพวงละ10
อืม
เมตรแหม นั่นล่ะมันก็สิได้10 บาท ไปซื้อมาโลละ
6 7
มันหยังผู้ใหญ่หมองนั่งพอมันขึ้นนานมากเถอะล่ะ
ไม่รู้ใครคิดรู้
เดี๋ยว แม่นเอารถไปลงโค้ง อ่ะ ว่าได้มันนำไปเก็บเอาพ้องอยู่ทางโค้งบ่ <laughs> จัก รู้สึกว่าสิกินหลายอยู่เด้เราน่ะ
เอาผู้ใดเอาอันนั้นนั่น พวงมาไล่แขวนข้อไก่
จัก จอนหนึ่งอีหลีอีเหรอจอนบักไง
แต่สุดท้ายคนเสียไก่
แชมป์ครับแชมป์
บ่อันที่เดินข้าว
อย่า
<laughs>
เฮ้ย รู้สึกเว้ย
พวงมาไล่คุณอา สงสัยเพิ่นสิไว้บูชาผู้ใดผู้ใด
ขึ้นหิงขึ้น
โอ้ยคนละเงินเพิ่นคักหลาย
บาย เตรียมขึ้นหิง เตรียมขึ้น
ถ้าใครอยากได้ตัวไหนบอกผมมา อันที่จริงผมก็หายไปนานแสนนาน คือไม่ได้ทำคลิป หมดไฟด้วย โอเคบาย ปั้นไข่หน่อย เพนตา เฮ้ยเฮ้ย
นะ อ้าวถ่ายคลิปไปปิดไอ้นั่นเจ้าของ ถ่ายแล้ว
เลยบ่เห็นไก่
ดึงภาพ
เฮ้ย
พ่อบ้านเขาเฮ็ดไก่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไก่พวงมาลัย
เฮ้ยคลิปเดียวโอจี
ไว้บูชาผู้ใด มักคักมักไก่
อามา หามาให้เรียน
เริ่มไม่ใช่ละโอเค เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว เฮ้ย มาแล้ว แบบนี้ดีกว่า ดูสภาพ ไป ต้องไปให้ไวที่สุด ที่เราจะทำได้ เย้ ขโมยรถ Secret Lucky Block ทำไมกระตุกแปลกๆ
มันก็ตีไก่ล่ะคุณหวาน วัวเหรอไก่คุณหวานน่ะ วัวแท้
ระเบิด
เรื่องเจ้า
ลงไปเร็ว ได้นะบ่เล่น เอาบ่ ได้5 บาทเอาบ่ ไม่ตอบแม่ เสียเวลา
ลุงเรียนของ5 บาทเนาะ
เรียนก็ได้ดิ
แม่นครับ
เจ้าก็ขอตัวนั้นได้บ่ก็เรียน100 ถ้าเจ้าก็ขอตัวนั้นได้บ่เนี่ย ได้ก็จะได้100
เดี๋ยวเราปิดเสียงเริ่มปิดเสียง ก็สุดท้าย ไปละ ไปมา เว้ย
เอาผู้ใดขอแก้วก็บอกไป
ข่อย
แก้วตัวว่านบ่น่ะ
โอ้คือเจ็บครับเจ็บเนี่ยครับแบบนี้ มาสู่เขาดีๆรู้ไหม
บ่เปื้อน
เร็วเร็วเร็ว โอกาสทอง
อยู่กับแองเลิกกันมาปีนึงเลย
โอเคบาย
เล่นยาได้ปีนึง สลบสองเทื่อก็ได้ไปหาหมอ
โอเคสบายดี บาย